เอา นาฬิกาหรูหลัก10 ล้าน
ใครใช้เอ่ย
ยี่ห้ออะไรนะที่เขาชอบ ใส่กันอะ
ปาเต้
ไม่ใช่อะไรนะแฟรงค์
ไม่ใช่
ไอ้
มุลเลอร์ไม่ใช่แฟรงค์อะไรนะริชาร์ดมิล
เนี่ย
ผมยังขาดริชาร์ดมิลประดับข้อมือ
10 กว่าล้าน
ไม่มีปัญญา
อันนั้น
ที่รุ่น limited ก็20ขึ้นไป
อันนั้นเหนือมนุษย์เกิน
อืม
พ่อแม่เป็นใครวะตอนเนี้ย
รวยผิดปกติแล้วทีนี้ถ้าใช้รุ่น limited 20 ล้าน
ของก๊อฟไง เอาปวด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 
นี่ไงเดี๋ยวเราถูกหวยกันรางวัลที่หนึ่ง
จริง
ฝันก่อน
เขานี่บอกว่า
ลูกก็ได้6 ล้านเองเนาะทำงานยังได้เงินกว่า
ลงพฤศจิกาจะได้รางวัลได้เงินก้อนโต
รอ อยู่วันนี้พี่เบสจะให้เงินก้อนโต
กับแม่ทุน แล้วก็กัน
อย่าลืมเตือนอยู่เรียบร้อยค่ะ
แล้วคิวถ่ายเสร็จแล้วก็กลับไปเหรอ
ท่านไปไหนอะ จุ๋มเหงาเหรอ
มีเก่งแม่เอาเก่งมาเพื่อน
ไม่แล้ว
มาแพ็คของช่วยเก่ง
ไม่แล้ววันนี้กลับกี่โมงอะ แม่กลับบ้านนี้เหรอ
อยู่บ้านไหน
งานนี้
พรุ่งนี้ไลฟ์ที่นี่อ่ะ
พรุ่งนี้ก็ทำงาน
อ๋อเออ
แต่พรุ่งนี้ค่อยมา รวมกัน
พรุ่งนี้ถ่ายเช้าพี่หนุ่ม
พี่หนุ่ยก็มา
ฮะ
พรุ่งนี้ถ่ายอะไรเช้า
โชคดีนะจ๊ะเจอกันตอนเย็นจ้ะ
พี่หนุ่ยมาพรุ่งนี้
มันเย็นได้ไงแล้วไม่ช่วยถ่ายโลตัสเลยเหรอ
อืม
เป็นไรอ่ะ
ปูก็มีเนาะ
มันไม่พอเนาะ
พอจ้า ใครจะตื่นเออ ปูก็มีทีมงานชื่ออะไรด้วยเยอะแยะ
หมูปู
แต่หรือเปล่า ทุกคนเอาแม็กกันแดด359แม่ขายขาย199
หา
สบู่159ได้3ก้อน
นี่ไงกระเทยมาช่วยวันนี้แล้วก็เธอไม่ช่วยพรุ่งนี้
ยาดม ไทยดม ของที่จะออก
อ๋อ อ๋อ อืมถูกต้อง
ไทยดม ไทยดมไม่รู้คือไทยดม
ก็ที่เราตั้งกันไงไทยโดน
แล้วพีทบอกว่าเป็นความคิดพีทเมื่อเช้าฉันเถียงขาดใจเลยบอกว่ายาดมนี่ความคิดหนูค่ะ
ใช่
ชื่อที่ใครคิด
หนูพูดเลย
ขอโทษนะคะ
ก็คืออะ
ดม แล้วฉันก็ไม่เช็ค
เหมือนไทยมุงไง มาจากผมให้ก็เหรอ
เมื่อเช้าพีทแอบอ้างว่าตัวเองคิดใหญ่เลย
นางร้ายหนูก็คิด
อันใช่หนูไม่เถียงแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าพี่แกบอกว่าพี่พีทคิดเหรอครับผมคิดหยุด
ไม่จริง
พี่ไม่ได้คิด ดมยาดมพี่จะไม่ดมด้วยซ้ำพี่คิดได้ยังไงความคิดบุ๋มอ่ะ แอบอ้างเวอร์
แล้วเมื่อวานหล่อนง้อพี่พีกลางไลฟ์หรอมีคนตัดมา แล้วคนอ่านปากออกตลกมาก
ไม่ได้ง้อ
เขาบอกว่าเขางอนฉันฉันไม่ได้ง้อเขาเขามาก่อนฉัน
เออ เอา
แล้วหนูอ่านปากไม่ถูกเลยซ้ำแล้วมีคนไปบอกว่าคนเก่งมาก
เอง
ไม่คุณบอกว่าเขางอนฉันเมื่อวานนี้
ใช่ไม่หนูอ่านปากไม่ออกแล้วมีคอมเมนต์นะมีคนเมนต์บอกว่าทำไมเก่งกันปากพี่บุ๋มอ่านยากจะตายเพราะปากชิ้นเล็กๆชีไปก่อนพี่พีแล้วชีก็
เขางอนฉัน
เขางอนหนูเมื่อวานหนูพูดจาไม่ดี เขาไม่คุยกับหนูแล้วหนูก็มีคนคอมเมนต์นะหนูก็เลยไปดูใหม่อีกรอบนึงอย่าพี่บุ๋มพูดอย่างนั้นจริงๆทำไมอ่านปากออกเลยอ่ะเขางอนหนูหนูพูดจาไม่ดี
ไม่ คุณบุ๋มมีไม่อยู่ในโทรศัพท์หรือเปล่า
ไม่มันไม่มีมันไม่ได้
เมื่อวานนี้
แต่คนแปลออกแบบเขางอนหนูเมื่อวานหนูพูดจาไม่ดีเขาไม่
คือคิวไม่โอเคจะมาเลยที่ตอนอยู่เกาหลีตื่นได้ที่เมืองไทยตื่นไม่ได้ละ
นี่ไงมาวันนี้ไง
วันนี้เป็นไรอ่ะ
โอ้โหบุ๋ม โลตัสกี่โมงพวกเนี้ย
ไม่ได้เช้าขนาดนั้น
11 โมง
ไม่เอาขี้เกียจตื่น
ไม่ได้ถึง11 โมงมาไม่รู้ต้องใส่
11พี่ปูบอกแล้ว10
หรอ
โมงครึ่งเหมือนเดิมไปถึงโน่นนะไม่สายห้ามสาย
ขายของขายของ
เงียบ
ของตัวเองต้องได้1 ล้านบ้างนะคะห้ามไปให้แต่ของคนอื่นเลิก
ใครจะเอากดเลยราคาดีมากค่ะ
วันนี้ตอนพี่พีให้เซอร์ไพรส์ก็ปักตะกร้าด้วยเอาไปด้วย เราต้องได้1 ล้าน
สานฝันหน่อยอะ
กันแดดเท่าไหร่แม่
เฮ้ยคูปองใช้กันหมดแล้วมั้งเมื่อเช้าอ่ะ
หมดมั้ง
500 ใบเหรอ
หมดแล้วเพราะมันไป 1,600บ้านแล้วอ่ะ
แต่มันก็ยังทำก็ยังลดอยู่
ขอใหม่ขอเพิ่ม
เขามีอีกไหมเขาว่าเราก็ทำยอดได้ดีอ่ะ เมื่อเช้าก็ยังทำยอดให้เขาได้อยู่นะ
เท่าไหร่
ไปบอกไปแจ้งเขาเร็วเนี่ยเช้า
อุ้ย